สวัสดีครับ ข้อแรกนะครับ การสอบคัดเลือกพนักงานหน่วยหนึ่ง มีคนสอบทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบ คน มีผู้ชายเป็น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อัดในจอแล้วแม่งเสียงไม่เข้าบ้าง
แล้วพอสอบได้เนี่ย ผู้ชายจะมี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สอบไม่ผ่าน ผู้ชายก็จะมี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เขาถามว่าผู้หญิงนี้สอบผ่านมีกี่คนนะครับ
แบบนี้
ผู้ชาย
กูไปเข้าไปเร็ว
ที่เข้าสอบก็เป็น ร้อยหกสิบคูณกับ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คุณจะได้ แปดสิบแปด คน ให้คนที่สอบได้ทั้งหมดเป็น n คนครับ ผู้ชาย ที่สอบได้ ก็จะเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คูณ n นะครับ ก็เป็น เจ็ด n ส่วน สิบ คนครับ สอบไม่ผ่านทั้งหมด ก็ต้องเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ ลบ n ครับ
ๆเยี่ยม
ผู้ชายที่สอบไม่ผ่าน ก็เอาทั้งหมดคือ หนึ่งร้อยหกสิบ ลบ n เอามาคูณกับ สี่สิบ นะครับ สี่สิบ ส่วนร้อย
แต่
ก็จะได้เป็น กระจายสี่ออกมา
ไม่แต่ว่าพวกปากกามันก็ควรมีก็
เป็น สิบหก
ไม่ควรนำเข้าปาก
ลบ n
ตอนมหนึ่งไอ้สัตว์แม่งยิงปากกาคนแม่ง
ส่วน สิบ ครับ
คือมันติดมาจากพอร์ตหรือเปล่ากูไม่รู้มหนึ่งแม่งยิงปากกาไว้
น่าจะใช่นะครับ น่าจะถูกนะครับเนี่ย แล้วก็เอาผู้ชายที่สอบได้มาบวกกับผู้ชายที่สอบไม่ได้
พูดดัง
มันก็จะได้ผู้เขาสอบ ผู้เขาเอออะไรวะ ก็ได้ผู้ชายที่เขาสอบนะครับ
แต่วันนี้เราไม่มีเรียนซี่เลย
ผู้ชายที่สอบได้
แต่มีวันอังคารได้วันมีวันพุธ
ก็เป็นเจ็ดสิบเฮ้ย เจ็ด n ส่วน สิบ นะครับ
สอบมันสั่ง deadline ว่าบอกว่าส่งได้ถึงวันพฤหัส
บวกกับผู้ชายที่สอบไม่ผ่าน
ถ้าส่งวันอังคารหลังจากวันอังคารจะตัดคะแนนลงไปเรื่อยๆเยอะคือตัด deadline
เท่ากับ แปดสิบแปด กระจายสี่เข้านะครับ เอ้ย นี่น่าเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ ก็เป็น หกร้อยสี่สิบ ลบ สี่ n ส่วน สิบ บวกกับ เจ็ด n นะครับ ได้ แปดสิบแปด เอา เจ็ด n มาบวกกับลบ สี่ n ได้เป็นสาม n
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนเย็นกูจะถามปกป้องว่ามันเสร็จหรือยัง กูว่ามันถึงนั่นแหละ
ย้ายสิบไปคูณนะครับ
มึงก็บอกว่ากูรอแม็กกี้
แล้วก็ ย้ายหกร้อยสี่สิบไปลบกับแปดร้อยแปดสิบ ก็จะได้ สองร้อยสี่สิบนะครับ n เดียวก็เอาสามไปหารก็ได้แปดสิบครับ n จะเป็น คนที่สอบได้ทั้งหมดนะครับ คนที่สอบได้ทั้งหมดโจทย์ให้มา ว่า ผู้ชายที่สอบได้เนี่ยมี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ผู้หญิงก็ต้องเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็มาคูณกับ n ที่หาได้คือแปดสิบ ตอบ ยี่สิบสี่ คนครับ ต่อไปข้อสอง จำนวนเต็มที่สอดคล้องกับสมการ นี้นะครับ มีทั้งหมดกี่จำนวน ทางเส้นมานะครับ นี่เป็นบวกลบ บวกลบนะครับ ดูตัวส่วนก่อนนะครับ x ถ้าเป็นศูนย์มันคูณกับพจน์นี้ก็ได้เป็นศูนย์ส่วนจะเป็นศูนย์ไม่ได้นะครับ งั้น x จะเป็นศูนย์ไม่ได้ เฮ้ย
เฮ้ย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 
อันนี้ สอง x บวกหนึ่ง
เบา
ถ้าเกิดพจน์นี้มันกลายเป็นศูนย์มันก็จะส่วนเป็นศูนย์นะครับ จะไม่ได้ นี่ก็จะกลายเป็น ลบหนึ่งส่วนสอง ที่ได้ บวกหนึ่งก็เป็นลบหนึ่งนะครับ ลบหนึ่งใส่ตรงนี้นะครับ อันนี้สามเป็น ลบสามเป็นสามนะครับ
ๆมึงมึงอย่ายิงด่าที่กูเมื่อย
อุ้ย ผมเขียนผิดที่ครับ ผมเขียนผิดที่ขออภัยครับ ลบหนึ่ง สาม นี่เป็นจุดทึบนะครับ อุ้ย เส้นอุ้ย เส้นมัน มันเขียนยากนะครับ มันลากยาก ครับ เราก็เอา เขาต้องการ น้อยกว่าเท่ากับศูนย์นะครับ ก็ต้องเอาที่เป็นลบนะครับ ลบหนึ่ง จุดทึบก็ได้นะครับ จะมีลบหนึ่ง ตรงนี้ศูนย์ไม่ได้นะครับ ก็เป็นหนึ่ง สอง สามครับ มีทั้งหมดสี่ตัวครับ ครับผม แล้วครับ